เอาน้องยีนบ้างน้องยีนเคยมีจับได้ไหม
โอ้ยหลายรอบ
โอ้ยนี่
บ่อย
โอ๊ย
ร้องเพื่อนเพื่อนชินแล้วอ่ะร้องไห้บอกเพื่อนจนชินแล้ว
เดี๋ยวก่อนพี่ ถามก่อน ต้องถามก่อนรายการเหลืออีกเยอะไหม
ค่ะ3 ชั่วโมงพอไหมมึง
ขอสรุปเลยขอสรุป
อ๋อ
จบภายในสัก2 นาที
อ๋อ ก็ ร้องไห้หาเพื่อนแบบว่าทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย
หนูโคตรเบื่อเลยยังติดหนี้อยู่เลยนะกูไม่กลับไปแล้วมึงเชื่อกูนะรอบนี้กูเอาจริงอีดอกอุ้ยอีเหี้ยหายไปไหนวะเป็นห่วงไงเฮ้ยมึงเห็นไอ้
มี ไม่คือหนูหาผัวไม่ได้
เออ
ยีนปะวะอยู่กับผัวดีแล้วติด
หายไปติดอยู่กับผัว
เอาอีเหี้ย
กูฮะ เดี๋ยวฮะกูงงกูสตันไป 5 วิ
ถ้าเกิดกูกลับไปนะมึงเชื่อกูนะเดี๋ยวกูเลี้ยงเหล้ามึงเลยกูเลี้ยงเหล้า
สรุปตอนนี้ติดหนี้ทุกคนแล้ว
กูก็ได้แดกแล้ว
เคสของน้องยีนเนี่ยคือน้องยีนจับเขาได้เองหรือว่าสงสัยไปตามหรือว่าเขาพลาด
อาจับ สงสัยค่ะสงสัยก็คือแฟนหนูอ่ะเขาจะมีพิรุธหนูเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนนะมีเซนส์แล้วหนูก็มีเซนส์หนูจะรู้สึกขนลุกๆมันรู้สึกแปลกๆวูบวาบวูบวาบอ่ะ
ไม่ตอนขนลุกนั้น
ปวดขี้ไงพี่
ปวดที่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่รู้สึกแบบว่ามันแปลกๆแล้วเราก็แบบจับสังเกตจับพิรุธสรุปแต่ละคนเนี่ยไม่เคยเกิน1 อาทิตย์ก็คือมันจะแบบว่าแอบไปหากันไม่เกิน1 อาทิตย์ก็คือ
ถ้าเดี๋ยวก่อนท่าอะไรเนี่ย
คันอะเพื่อน
โอเคโอเค
อ๋อไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
คัน
ไม่แต่ว่า
แอบ
ที่เมื่อกี้ที่เราเล่ามาคือเขาไม่ค่อยมีอะไรกับเรา
ใช่เพราะว่าอย่างนี้แหละก็คือแฟนหนูจะชอบแอบไปแบบว่ากินนอกบ้านอะไรอย่างนี้
อาจจะ อ๋อคือเขาอาจจะแบบว่าอยู่กับเรามานานแล้วก็ไปกินนอกบ้านไปเรื่อย
ใช่คือใช่คือว่าแฟนหนูอะเขาเป็นคนที่ขี้เบื่อขี้เบื่อ
ใช่คนที่อยู่ข้างล่างมั้ย
ใช่
เดี๋ยวไอ้แก๊งนี้
ไม่อยากพลาดของดีจากพวกเราคลิกลิงค์ใต้คลิป
ก็ยังพี่เขาบอกอะไรวะ
อารมณ์เราก็ทนกัน
เอางี้ก่อนเอาของพลอยเนี่ย3 ครั้งโดยประมาณที่จับได้
อ่ะอืม
ของยีนกี่ครั้ง
ของยีนที่เห็นแบบว่าตาต่อตาเลยนะคะ
เต็มเต็ม
จะเต็มเต็มเลยคือแค่สองแต่ว่าคนอื่นเพื่อนเพื่อนเห็นอะไรอีกก็คือหลายรอบอยู่ เพื่อนเพื่อนเห็นตามห้องบอกว่ามึงกูไปปาร์ตี้อยู่ทำไมผัวมึงเนี่ยมากับผู้หญิงคนอื่นนัวกันอยู่เนี่ยอะไรเงี้ย
นัวเลย
อันนี้ใช่อันนี้แต่ว่าเราจับไม่ได้ตามไปถึงที่ไม่ได้เพราะว่ากว่าจะตามถึงที่ได้ไอ้นั่นเห็นว่าเพื่อนเรามามันก็หนีไปแล้วคือเราจับไม่ได้แต่ว่าจับได้คือเห็นว่ามันมีอะไรกันเลยก็คือใช่คือว่าตามแบบไม่ได้เห็น
อ๋อ ฮะ
อันนี้หนักนะ
กับตาคือแบบว่าคุยกับผู้หญิงเลยเรียกมาคุยจับกลุ่มกันเลย สามคนเราก็คือยอมรับกันหมดว่ามีอะไรกันแล้วกี่รอบกี่รอบว่ากันไปเล่าเหตุการณ์อ่ะอันเนี้ยคือสองรอบ
โอ้โห
กระเดียดน้ำมันยังอยู่เลย
มึงแม่งใจกว้างจัง
อืม
เต็มเต็มนี่คือ2 รอบพลอย3ของยีน2พลอยชนะอ่ะ
ค่ะ
โอ้โหมันน่าชนะไหมเนี่ย
ต่อไป
หมิวมึงชนะแน่เลย
ของหนูเหรอ
ต่อไปของหนูละ
ของหนูสามแต่ที่เหลือที่ยังจับไม่ได้ยังไม่รู้เลยกี่คน
อ๋อคือเต็มเต็มแต่3
ใช่ค่ะ
เขาพลาดยังไง
แต่ว่ากูลองเอาคือแล้วกูโดนกระทืบ
มันโง่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฟังอยู่ก่อนไหม
หนูนอน
โอเค
อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วผู้หญิงก็โทรมาหนูบอกอีควายเขามีผัวแล้วเขามีเมียแล้วเขานอนเย็นกันอยู่มึงโง่ไปนี่อีกดอกแล้วก็รอบที่สองพอมาเจอพี่ถ้าพี่ไม่คุยกับหนูพี่บอกหนูตรงๆนะ
อ่ะ
หนูก็ไม่คุยเฮียอะไรโทรศัพท์มันอยู่ที่กูจะคุยกับมึงได้ยังไงเนี่ยพอคนที่สามปุ๊บเข้ารหัสได้แล้วก็พิมพ์มาพูดนู่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่หนูเลยพอไม่เอาเลยพอครบสามครั้งปุ๊บหนูก็ไม่ต้องนับแล้วว่าไปยึดใครมั่ง
อ๋อคือ3 ครั้งนี่คือที่เรานับอยู่แต่หลังจากนั้นคือไม่นับแล้ว
ใช่ ไม่นับแล้วแล้วหนูบอกแล้วว่า บอกอย่าอย่าอย่าถ้าไปเย็ดก็คือใส่ถุงยางและเย็ดก็คือจบ แต่ถ้ามึงไม่จบมึงก็ยังคุยกันอยู่อะไรกันอยู่ กูก็จะเอามั่ง แต่ถ้าเอาแล้วถ้ามึงทนได้มึงก็ทนมึงทนไม่ได้คือมึงก็ไป
ทุกวันนี้คือยังคบอยู่ไหม
อยู่
ยังอยู่ยังอยู่
ติดต่อเราคลิก
อีดอก
เดี๋ยว
ลิงก์ใต้คลิป
สมควรแล้วที่จะสนิทกัน
ไม่มึงน่ะ
ไม่แต่บอกว่า